สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ ที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิว 2 นะคะ วันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมเลยนะคะสำนักงานใหญ่ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมินบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้ก็นำรถสวยๆ มาฝากพี่ๆน้องๆกันอีกแล้วนะคะ ที่สำคัญเป็นสีหายากด้วยมีเข้ามาเพียงคันเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Altis 1.8e ปี 2014 ซึ่งเครื่อง 1,800 นี้นะคะ หายากมากเลยแล้วก็สีดำด้วย แล้วเลขไมล์เท่าไหร่รู้ไหมคะ ปี 2014 เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 70,000 ไมล์70,000 จริงๆ ลูกค้าขาไมล์71,000 นะคะ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 49,000 บาทนะคะ 49,000 บาทสำหรับคันนี้นะคะ เงินเดือน 16,000 ขึ้นไปออกคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นมาให้พี่ๆน้องๆมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออกรถวันนี้ขับฟรี 90 วันนะคะ แล้วก็ในส่วนของลดต้นลดดอกที่ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะ ออกปีนี้หรือออกปีหน้ามีค่าเท่ากันนะคะ ไม่ต่างกันเลยนะคะ คลิปนี้ตอบให้แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดไปพร้อม ๆ กันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเจ้าอันติสไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ไปช้าๆชัดๆนะคะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวเป็นไฟหลอดไส้อยู่ในชุดโคมเดียวกันเลยนะคะ ด้านบนตกแต่งเป็นโครเมียมแบบนี้เลย ต่อมาที่กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียม 3 เส้นแบบนี้เลย ตรงกลางเป็นสัญลักษณ์โลโก้แบรนด์หลักชัดเจนนะคะ หลอดไฟอีกด้านหนึ่งนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวเช่นเดียวกันนะคะ รถไม่เคยประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ต่อมาด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่ล่างหนึ่งคู่เลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกก็จะตกแต่งด้วยชุดโครเมียมนะคะ ต่อมากระจังหน้าสีดำเงานะคะ สวยๆแบบนี้เลย ป้ายทะเบียน 3กไก่คระฆัง 5724 กรุงเทพมหานคร ลูกค้าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ลูกค้าไม่ใช่กระจังหน้ากระโปรงหน้ารถนะคะ ก็ไม่มีรอยแตกงาไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สีดำคันนี้ปี 2014 ก็จะมีเข้ามาแค่คันเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ถามหานะคะ ก็ต้องรีบจับรีบจองเข้ามาได้เลยนะคะ ชุดกันชนด้านหน้าแนบสนิทลูกค้าดูชัดๆเลยนะคะ อันนี้คือรถไม่เคยประสบอุบัติเหตุมานะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะคันนี้สะอาดใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวล้อตัวยางกันบ้างเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยเดิมๆของแท้ตรงรุ่นเลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ได้เป็นยางปี 2018 นะคะ ยางนะคะลูกค้าถ้าลูกค้าต้องการให้เปลี่ยนให้พลอยใสเปลี่ยนให้เป็นยางที่ปีใหม่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็แจ้งพลอยใสได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะจัดการให้ ในส่วนของภายในซุ้มล้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพหรือหัวน็อตต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ภายในสะอาดใหม่นะคะ เหลือแค่ถ้าลูกค้าจองเข้ามานะคะ ส่งมอบทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะทำสปาอีกรอบหนึ่งก็สามารถส่งมอบให้พี่ๆน้องๆได้เลย ด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นบอกตัวรุ่นนั่นก็คือตัวรุ่นของเขาจะเป็น Duo VVTi นะคะ เป็นสัญลักษณ์โครเมียมตัวนูน ขึ้นมาที่กระจกข้างนะคะ กระจกตัวรถเป็นกระจกข้างปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวในส่วนของตัวกระจกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นแบบปรับไฟฟ้าเรียบร้อย มีคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้รอบคันเลยนะคะ ไม่ต้องไปต่อเติมเพิ่มนะคะ เป็นของเดิมของ Altis ตรงรุ่นเลย กระจกตัวรถก็เป็นกระจกเดิมๆนะคะ ไม่มีเปลี่ยนหรือแตกมาแน่นอน ในส่วนของตัวประตูเขานะคะ ก็จะตัดด้วยโครเมียมเส้นยาวแบบนี้มาจนถึงด้านหลังเลยนะคะ ตัวจับประตูด้านข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างรถไม่มีรอยแก้มบุ๋มไม่มีรอยจิ้มมาเลยนะคะ มาดูในส่วนของกันชนด้านหลังกันเลยนะคะ ก็แนบสนิทชิดเลยนะคะ ลูกค้ารถไม่เคยประสบอุบัติเหตุมานะคะ มาต่อกันที่ไฟท้ายเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟหลักไฟถอยที่เป็นไฟหลอดไส้ แล้วก็จะมีไฟ daylight เป็นไฟ LED มาให้ด้วยนะคะ ก็ออกแบบรูปทรงเป็นเอกลักษณ์ของ Altis เลยนะคะสำหรับคันนี้ ถัดมาก็จะเป็นตัวรุ่นนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์โครเมียมตัวนูน Corolla Altis แล้วก็ตัวรุ่น 1.8e นะคะ ต่อมาเส้นโครเมียมตัดยาวนะคะ ลูกค้าด้านล่างตกแต่งเป็นไฟทับทิมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับคันนี้สวยๆเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าไม่มีที่ติจริงๆ ด้านบนนะคะ กระจกก็เป็นกระจกเดิมๆนะคะ ของแท้ตรงรุ่นเลย แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะคะ มาให้ด้วยเดี๋ยวพลอยใสจะเปิด ในส่วนของฝาท้ายให้ดูนะคะ แล้วว่าด้านในจะสะอาดแค่ไหนนะคะ เก็บของได้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังของคันนี้เลยนะคะ เปิดมานะคะ ภายในสะอาดใหม่มากๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถบรรจุของได้เพียบเลยนะคะ ขนาดรถที่ ไม่เก่าเลยนะคะ เป็นรถขนาดที่ปีลึกแล้วนะคะ ภายในภายนอกคือเจ้าของเดิมคือรักษาดีมากๆเลยนะคะ เราจะไม่เน้นรถหลายมือนะคะ ถ้าไม่เป็นรถหน่วยงานไม่เป็นรถปลดระวางก็จะเป็นรถใช้งานรถบ้าน เจ้าของใช้เองมือเดียวเนาะเดี๋ยวเปิดมาดูด้านล่างกันเลยนะคะ มาพร้อมกับ ชุดแม่แรงและยางอะไหล่สำรองมีมาให้เพียบพร้อมนะคะ ส่วนทางมะพร้าวก็ยังแน่นๆสวยๆแบบนี้อยู่เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้า ประมาณนี้นะคะในส่วนของภายในด้านหลังของเจ้า Altis คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อ ด้านในคันนี้นะคะออกแบบมาเป็นสีดำที่ตัดกับสีเบจสีครีมนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าภายในออกแบบดีไซน์มาได้สวยมากๆเลยนะคะ เรียบหรูสำหรับใครที่ถามหาคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวประตูนะคะ รอยเม็ดอาร์คชุดยางอะไหล่น็อตต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ตัวประตูเขาจะมีด้ามจับมาให้ด้วยนะคะ เป็นสีเงินแบบนี้เลย ด้านข้างนะคะ ก็สามารถวางแก้วน้ำขวดน้ำได้นะคะ เวลาเรา พกนะอยากหิวน้ำกลาง ขับรถอยู่หิวน้ำนะคะ เอาน้ำขึ้นมาวางไว้นะคะ ก็ไม่หกเลอะเทอะรถเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นที่พักแขนที่เป็นเบาะหนังสีดำนั่นเอง ด้านบนก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นสีครีมตัวเปิดประตูเป็นโครเมียมนะคะ แผงสวิตช์ควบคุมนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทั้ง 4 บานจะอยู่ในส่วนของตรงนี้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล็อกตัวรถหรือล็อกกระจกนะคะ มาต่อกันที่ด้านในเลยนะคะ ด้านในนะคะเขาจะมีตัวปรับกระจกซ้ายขวากระจกข้างนะคะ แบบออโต้เรียบร้อย แล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับเบาะหนังสีครีมสีเบจแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนั้นไม่มีรอยขาดไม่มีรอยบอบช้ำเลยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าดีมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ตรงกลางนะคะจะมีแอร์แบ็กให้1จุดนะคะ แล้วก็จะมีปรับโหมดเปลี่ยนโหมดต่างๆมาให้ หน้าจอแสดงผลก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ มองไปก็คือสะดวกสบายตามากๆเลยนะคะ ตัวหนังสือไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป คอนโซลด้านบนนะคะ สะอาดใหม่มากๆเลยนะคะ ตรงกลางจะมีตัวแอร์นะคะ แล้วก็เวลานั่นเอง ชุดเครื่องเสียงนะคะ มาพร้อมกับโหมดต่างๆ รองรับวิทยุ FM AM นะคะ สามารถเสียบใส่แผ่น CD ได้ แล้วก็สามารถเสียบสาย USB ได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมระบบแอร์นะคะ ที่เป็นระบบแอร์ แบบอนาล็อกนะคะ ในส่วนของลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีตัวสายชาร์จแบตนะคะรองรับถึง 120 วัตต์เลย ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนั่นเองนะคะ ในส่วนของฐานเกียร์โซนเกียร์ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ต่อมาด้านข้างก็จะมีที่เก็บสัมภาระให้เหมือนทั่วๆไปเลยนะคะ ในส่วนของเบาะด้านข้างคนขับนะคะ ก็ยังใหม่ๆนะคะ สภาพภายในภายนอกคันนี้บอกเลยว่าดีมากๆนะคะ ด้านบนเพดานห่อกระดาษหุ้มยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ส่วนของตัวดวงไฟนะคะ ก็ใช้ได้ปกติทุกดวงนะคะ ไม่มีอะไรที่ชำรุดเลย สำหรับคันนี้ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ ภายในเบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังทั้งคัน มีสายรัดเข็มขัดนิรภัยมาให้เรียบร้อย ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ก็ไม่มีเบาะไม่มีช้ำเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ ภายในด้านหลังนะคะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าพี่ๆน้องๆนะคะ ที่อยากได้รถราคาถูกๆ แต่ว่าสภาพก็คือดีแล้วก็นั่งสบายใช้งานสะดวกสบายก็ต้องแนะนำเป็น Altis คันนี้เลยนะคะโอเค และนี่ก็คือภายในภายนอกของเจ้า Altis คันนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อพลอยใสกันเข้ามาได้เลยเนาะ ค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลของเจ้า Altis สีดำคันนี้เลยนะคะ สอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะ ว่าอาชีพอะไรออกได้บ้างนะคะ อาชีพหลักๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท พนักงานรัฐวิสาหกิจ ธุรกิจส่วนตัวแม่ค้าพ่อค้าหรือไรเดอร์ที่เราเปิดรับแล้วตอนนี้นะคะ รายได้เท่าไหร่ถึงจะต้องออกรถได้นะคะ รายได้อยู่ที่ รายได้ต้องเป็น2เท่าของค่างวดนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งฟรีดาวน์ได้ไหมต้องใช้เงื่อนไขแบบไหนบ้างนะคะ ในกรณีฟรีดาวน์ลูกค้าจะต้องไม่มีเครดิตติดแบ็คลิสต์หรือติดบูโรคืนรถอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้ 49,000 บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมโทรมาหาพลอยใสได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พลอยใสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ